ดูดวงฟรีตามหลัก7ตัว4ฐาน เรามาดูเคสนี้กันครับ เคสนี้คนเกิดวันอังคาร เดือน8 ปีขาล เรามาดูกันว่าพื้นดวงด้านการเงินเขาเป็นอย่างไร มาดูกันที่อย่างแรกเลย กดุมภะนะครับแปลว่าเป็นแหล่งรายได้ของเขาเงินไหลเข้าไหลออกในแต่ละวัน พอตก ตรงนี้นะครับได้ฐานราชาโชคแปลว่าอะไรครับ เป็นคนที่มีเงินเข้ามาง่ายครับ เช่น ถ้าเขาเป็นคนที่เปิดร้านขายของ ก็จะมีลูกค้าเดินเข้าร้านตลอดเวลานะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้ลาภะนะครับได้6ฐาน16แปลว่าอะไรครับเขาเป็นคนที่มีเงินปันผลเนี่ยเข้ามาอยู่ตลอดนะครับ มีตกอริด้วยนะครับแปลว่าอะไรครับเขาอาจจะเป็นคนที่พยายามหาแหล่งรายได้ที่มันเป็น passive income มาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ธนังนะครับได้5ฐาน13นะครับแปลว่าเป็นคนที่ค่อนข้างมีความพยายามในการหาความรู้เพื่อที่จะบริหารทรัพย์สินความมั่งคั่งของตัวเอง คนนี้ถือว่าโดยรวมนะครับเป็นคนที่หาเงินได้ง่ายมากเลยครับ แต่ชีวิตเขานะครับก็อาจจะมีอุปสรรคนิดหน่อยก็คือว่าเนื่องจากว่าเขานั่งอยู่บนนะครับเป็นคนวันอังคารที่นั่งอยู่3ฐาน7นั่งอยู่บนดาวเสาร์แปลว่าอะไรครับเขาจะไปไหนมาไหนเนี่ยจะค่อนข้างไม่มีอิสระนะครับโดยรวมดวงแบบนี้ถือว่าเป็นคนที่หาเงินง่ายครับแต่ชีวิตอาจจะไม่ค่อยมีอิสระเท่าไหร่นะครับสำหรับใครที่สนใจอยากให้วิเคราะห์ดวงฟรีสามารถคอมเมนต์วันเดือนปีเกิดไว้ข้างล่างได้เลยนะครับแล้วเราจะมาดูให้คุณตามหลัก7ตัว4ฐานครับผม